ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงสโมสรหน่อยแล้วกัน
อืม
นะครับอ่าไม่พูดไปแล้วไม่พูดไม่ไม่พูดนะใครแชมป์ไม่แชมป์อะไรอย่างเงี้ยแต่สเปอร์ได้ยูฟ่าอ่าสเปอร์ได้แชมป์ยูโรป้า
ไม่
อืม
นะครับ
พูดแล้ว
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
ลิเวอร์พูลได้แชมป์ PremierLeague
อ่านะ มีพูดอะไรไหม แชมป์ฮ่องกงไงพูดไปดิ
แมนยูได้แชมป์
แมน
แชมป์
ฮ่องกง
แมนยูแมน
ฮ่องกงไงภูมิใจดิ
แมนยูบุกชนะฮ่องเอ
ฮ่อง่กงออลสตาร์คว้าแชมป์
อเอ่อฮ่องกงออลสตาร์
อย่างน้อยไม่อย่างน้อยฤดูกาลนี้ก็มีถ้วยติดไม้ติดมือ
กดดันให้พูดทำไมเนี่ย
อืม
กลับมาย้ำแผนเดิมไม่ก็เราไม่พูดแล้วว่าใครเป็นแชมป์อะไรเพราะมันจบไปสักพักแล้วแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต
ใช่
พวกข่าวนะเออ PremierLeague
ใน PremierLeague อังกฤษละกัน
เอาแบบทีมใหญ่ๆนะนะอย่า
อ่าบิ๊กซิกบิ๊กซิกเหมือนเดิม
ได้ได้เอาอย่างผมให้ มีข่าวไหมแมนยูอาถามแมนยู
มีเรื่องเดียวแหละก็เหมือนว่าเออเอ็มเบโมจะมาก็ยึกยักยึกยักอยู่เออไม่
เอ้ยอันนั้นข่าวข่าวปลอมแล้ว
อันนั้นมันยัง
เออ
ยึกยักสิ
ไม่ได้เรื่องจริงไงเอา
อันนี้มัน
เออ
เรื่องจริงก็คือคุณย่าเอา
เออเอาเรื่องจริงเอาคุณย่า
คุณย่าคนเดียวใช่
คุณย่าก่อน
คุณย่าเนี่ยมามาในช่วงเปิดตลาดแบบสิบวันเพื่อให้เขาเนี่ยเตรียมไปสโมสรโลกอันนี้ผมสรุปใจความข่าวให้แต่ว่า
ที่เซ็นเรียบร้อยแล้วอย่างที่เรา ใช่
ใช่
แมนยูเนี่ยไม่ได้ไปแต่ใช้โอกาสนี้เซ็นคุณย่าก่อนเพราะกลัวเขาไม่มาอัน
ไม่ได้ไปสโมสรโลก
อ่า
นี้คือข่าวของแมนยู
แต่คุณย่าเนี่ยสัมภาษณ์โอเคนะครับเพราะว่า
เอาคุณคุณจะบอกว่าโอ้จริงๆผมก็ไม่ได้อยากมาครับแต่ว่าค่าเหนื่อยมันเยอะ
ก็ จริงก็ผมไม่อยากแต่
จริงไหมเนี่ย
เอ่อแต่ว่าค่าเหนื่อยมันเยอะใช่ถูกต้องแล้วก็
ว่าในใจพูดอย่างนั้น
อะไรก็ได้ที่ออกจากวูฟแฮมตันนะเพราะว่ากูก็ไม่ไหวกับวูฟแล้ว
อ่า อ่าแล้วข่าวออกว่าไง
นะ
พูดว่าไงจริงๆความจริงมันพูดว่าไง
ไม่มันบอกว่าเออไม่จำเป็นว่าจะต้องไปบอลยุโรปหรือจะอะไรจะให้เล่นแค่ในประเทศผมก็เล่นได้เพราะว่าใจผมอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
นะโอ้โหซื้อใจแฟนบอล เออ
เพราะว่ามันไปตบไหล่กับอโมริมตั้งแต่เกมที่แมนยูเจอวูฟตั้งแต่วันนั้นแล้วคนก็เลยมองว่าย้าย
อ่า
พูดถึงแมนยูมันก็ยังเป็นทีมที่มีชื่อมีตำนานมีความแบบ
แน่นอน กลิ่นอาย
ใช่
มูลค่าเออ
ของ
ใช่ใช่ใช่
กินงานความเป็นแมนยูที่แบบแต่ถึงแม้หลังๆมันจะแย่ก็เถอะแต่แบบมันก็ยังเป็นแมนยูอ่ะคนก็อยากมาอยู่ถ้าแบบมีชื่อไปติดแมนยูถ้าวันหนึ่งได้เฉิดฉายอย่างเงี้ย
แต่ แต่ต้องพูดตรงๆนะตอนแมนยูมาทัวร์เอเชีย
อืม
คือด้วยด้วยความที่คนอังกฤษว่าคนต่างต่างชาติชอบมีแบบเหยียดคนเอเชียหรือคนจีนคนอะไรพวกนี้ชอบทำหน้าเลยแล้วมันมีตอนที่แมนยูไปฮ่องกงเนี่ย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อืม
ก็มีเหมือนกันเมินมันมีตอน ใครว่าอำมัดเนี้ยชูนิ้วกลางเฉย
อ๋อใช่
เออ
เลย
ใช่คุณคุณทำอย่างนั้นได้ไงผมลืมข่าวนี้
ไปไปมาเลยเออ
เออ
เลย
ใช่
คุณไปชูนิ้วกลางใส่แฟนบอลน่ะ
คือ
เขาว่าอ้างเรื่องอะไรเขาไปโดนล้อเรื่องแม่ปะเออแล้วเขาไม่
เออไอ้แต่
อืม
ชอบ
ก็เข้าใจเนาะทั้งสองฝ่ายแต่ว่าผมมองว่าโอ้โหนักบอลน่ะมันเป็นคนของแบบ
อืม
ภาพลักษณ์อ่ะคนของสาธารณะ
ใช่
พระใช่
คนทั่วโลก
คือตอนนั้นอ่ะเบ็คแฮมไม่ยอมเลยเพราะว่าพวกมึงแม่งไปทัวร์เขาคือแฟนบอลที่
ดูคุณอยู่อ่ะ ใช่
ใช่เขาซื้อตั๋วมาดูเสียเงินมาด
แม่งมานั่งมาต้องรอ
ใช่
ู
แล้วดู ภาพลักษณ์ที่ก่อนหน้านี้ระยะก่อนหน้านี้มันคืออะไร
นี่ไง
นี่ใช
ไม่รู้แหละแต่ภาพตอนเนี้ยมึงจบเลย
อืม่
ไอ้เกมนั้นเขาก็โดน drop ไปเลยนะไอ้เกมที่เจอกับฮ่องกงอ่ะอันนี้น่าจะเป็นภาพภาพภาพก่อนหน้านี้
ใช่
ก่อนคืออารมณ์ feel แบบว่าก่อนจะมาลงแข่งเกมเนี้ยเออ
อ่า
แล้วข่าวพวกคนต่างชาติมันเหยียดคนเอเชียมันเยอะอยู่แล้วคนจีนยิ่งคนจีนอ่ะ
เออ
นะหน้าอย่างเงี้ยง่างผมไปเนี่ยยังโดนเบ่งจะชอบทำอย่างเงี้ยใส่คนต่างชาติ
อืมแต่ว่าเราก็ต้องถ้าถ้าเราไป
เออทำตายใส่
พูดอันนี้พูดเล่นๆนะสมมติว่าคำที่เขาว่า มันเป็นมันอาจจะเป็นแบบคำภาษาอังกฤษอ่ะมันก็เป็นคำคำตรงๆอ่ะ
อ่าฮะ
นึกออกไหมแต่ถ้าเป็นภาษาไทยบ้านเราอ่ะผมว่าเขาอาจจะยังแบบ คือถ้าไม่ได้แบบไม่ได้แบบสมมติว่าเราอุทานกันเล่นๆ
อืม
อ่า
เพื่อน
เอ้ย
มันมันมันยังมี
คุยกันอ่ะ
soft มี
เย็ดแหนมเย็ดแหนมอย่างเงี้ยมันก็
เอ้ยอามัด
เออ
เออ
อามัดรวย
อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรอ่ะแต่พอมันเป็นคำภาษาอังกฤษ
เออรวย
มันดูเจาะจงไงเออ
พูดไปอ่ะมันเข้าใจมันก็อุ๊ยหัวร้อนเออนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องอาคุณอาจจะต้องมาเรียนภาษาไทยไหมจะได้แบบ
อืม ใช่
เออ
ก็เนี่ยแหละเบคแฮมไม่เบคแฮมไม่พอใจอย่างมากเลยนะอย่างที่ที่เราพูดกันว่าแฟนบอลมารอตั้งแต่กี่โมงอะไรเงี้ย่
จะได้ไม่โกรธ อืมอืมอืม ใช
แล้วแมนยูเต็ดมันเป็นภาพลักษณ์ทุกอย่าง
เพราะอาจจะคือเอาจริงผมว่าอามัดอาจจะหูแว่วหรือเปล่าแฟนบอลอาจจะถามเอากล้วยไหม
เออ
กล้วย
อืม
เอา
ไหมกล้วยไหมจะเตะบอลแล้วไงกินกล้วยมันได้พลังงานแต่ไปฟังผิดก็อาจจะหัวร้อน
ไว้ บางทีก็ไปกระบี่ลูกกระใบกระบี่อย่างเงี้ย
คือเข้าใจผิดกันไป
อ่ามาจากกระบี่
ลูกไปกระบี่เออ
อ่า
ผมมาจากผมตามเชียร์มาจากกระบี่ครับ
อ๋
เออเงี้ย
อ่าอะไรเงี้ย
อ
แม่งหูไม่ดี
โอ้โหไม่ดีก็อาจจะเออเนี่ย
เนี่ยไอ้ ภาพลักษณ์เนี่ยแม่งเป็นผลลบกับยูไนเต็ดอย่างมากเลยนะ
เข้าใจผิดกันได้ ใช่ใช่ใช่โหแล้วทั้งฟอร์มฟอร์มก็ไม่ดี
กับตัวนักเตะด้วย
อืม
ใช่
นักเตะนิสัยก็ไม่ดีแฟนบอลแบบนี้ก็ไม่ดี
ใช่
นะครับโอ้ตายแล้วนะครับแต่แฟนบอลดีๆก็มีนะผมพูดถึงแค่น้องคุณเติ้ลคนเดียว
อืม แล้ว
คงผิดอะไร
แล้วนักเตะที่จะปล่อยออกก็ไม่ออกอีก
โอ้โหตายแล้ว
เพราะว่า
ไม่มีคนซื้อหรือไม่อยากย้าย
โอ้โห
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการาโชที่มีข่าวจะไปจะไปเนี่ย
อ่า
เอาตัวที่ปล่อยยืมอีกซานโชแรด
อืม
อืม
ฟอร์ด อันโทนี่อีก
อ่าโอ้ตายเอ้ยแต่แอน้โทนี่นี่พูดนิดหน่อยแล้วกันโอ้แอนโทนี่นี่มาจากกับคือ
โอ กลับจากเบติสนะ
เขายืมตัวยืมตัวไปเบติสเนาะแล้วไปเนี่ยก็คือเก่งเลยคือประมาณว่ากลับไปเป็นพระเจ้าอ่ะแฟนบอลให้การต้อนรับทำผลงานดีจนแบบว่าโค้ชลงโซเชียลไม่สนใจต้นสังกัดเลยว่าผมรู้สึกว่าผมอยู่ที่นี่นี่คือบ้านของผมผมรู้สึกมีคุณค่าที่อยู่ที่นี่ผมรักแฟนบอลรักเมืองนี้พอหมดสัญญาเบติสแม่งยังไม่เอาเบติสแบบว่าจะซื้อก็ไม่ซื้ออ่ะคือคือจะต่อก็ไม่ต่อจะ
อ่าฮะ เออ
จะยืมต่อ
ยืมก็ไม่ยืมจะซื้อไม่ซื้อคือปล่อยกลับอ่ะแล้วโอ้โหเปิดตัวแรงไว้อ่ะแล้วต้องกลับไปแมนยูอ่ะโอ้ร้องไห้เลยอ่ะแอนโทนี่อ่ะร้องเป็นเด็กเลยอ่ะ
อืม เลิกลากเลย
ไม่เดี๋ยวอาจจะไปนี่ก็ได้เลเวอร์คูเซ่นตามพ่อเขาไป
อ๋อ
พ่อเขาไปเป็นโค้ชที่เลเวอร์
อ๋อใช่เทนฮาก
อ่าฮะ
เออไปให้หมดเลยนะโอนาน่าแอนโทนี่อะไรตามตามไปเลเวอร์ให้หมด
เออตามไปให้ว่าไอ้ไอ้ลูกอาแจกอาแจกเขาอะไปให้หมด
เออผมว่าแฟนแมนยูคงคงดีใจไปกับข่าวนี้ที่เทนฮากไปคุมเลเวอร์มีสิทธินะที่จะมาดึงตัวไปอ่ะ
ได้
เออเพราะช่วงหลังเลเวอร์ก็ถือว่าโอ้โหมาเบียดแชมป์กับบาเยิร์นได้
มันเป็นสไตล์เขาอยู่แล้วเขาเขาเอานักเตะเก่ามา
ปล่อยตัวไปหลายตัวเหมือนกันนะ
ใช่ตังมีอ่ะเลเวอร์อ่ะเออ
ทีม เลเวอร์เนี่ยทีมแตกเลยนะเดี๋ยวจะมีแบบฟอเรนเวสอีกร้อยสามสิบกว่าล้านฟิมปงอีกสี่สิบห้าสิบ
เออ
อืม
แล้วก็เป็นไรอ่ะแล้วเลเวอร์เป็นไรกับลิเวอร์อ่ะถามหน่อย
อ่ะ
มีสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่าซื้อแต่ตัว
โอ้ทำติงดิ ก็ตอนแรกจะดิวโค้ชมาแหละโค้ชไม่ยอมมาโค้ชอยากอยู่ต่อแล้วก็ไปมาดริดแล้วก็เลยไปอ่ะกูขอหน่อยละกัน
อ่าอ่าโค้ชไปนู่นไปมาดริด อ่า อ่า
ฟิมปงฟิมปงเนี่ยมีมีเกี่ยวเพราะว่าเป็นคนฮอลแลนด์
ปิมปงก่อน อ่าอ่าอ่าบ้านเดียวกันแล้วก็มาแทนเทนด้วยที่ไปมาดริดอ่า
เออยังพอเข้าใจได้บ้านเดียวกัน ใช่ แต่ฟอเรนเวียเนี่ยตำแหน่งก็
อันนี้เราจบข่าวแมนยูใช่ไหม
จบข่าวแมนยู
พอพอแล้ว
จบเถอะ
พอแล้วพอแล้ว
แค่นี้ก่อนแล้วกันเออ
ตำแหน่งตรงฟอเรนเวส
ลิ้นแข็งหมดแล้วเนี่ยพูด
ตำแหน่งของเฟเรนเวสที่ว่างเนี่ย
อ่า
แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะถ้าพูดตามจริง
จริงจริงก็มีสโบสไลอยู่อ่ะ
ใช่หรือจะเป็นในปีกซ้ายก็มีดีอาร์ตอยู่
อืม
ปีกขวาก็ซาร่าอยู่มันจะหน้าหน้าก็ยังมีโชต้ามีนูนเยสมีอะไรอีก
อืม อืม อืมคือคือแค่นี้ก็คือสุดคว้าแชมป์แล้วรุ่นรุ่นนี้ก็พอแล้วนะ
ใช่ ใช่แต่ได้มาก็โอเค
อ่า
นะถือว่าเป็นลิเวอร์พูลที่เข้าใจนะเพราะว่าจริงๆแฟนลิเวอร์พูลอ่ะจะรู้ว่าบอร์ดของลิเวอร์พูลมันขี้งก
เผื่อไว้เผื่อไว้
อืม
มันขี้งกมาก
อืม
แต่พอมีก็เอามามาเพราะไหนๆก็ได้เงินจากแชมป์
โอ้โหใช่
PremierLeague แล้วอะไรอ่ะ
แต่ฤดูกาลนี้ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
แล้วอายุแม่งใช้ได้ยาวด้วยฟลอเรนเวสเองผมว่าอนาคตไกลอ่ะ
ใช่
แล้วก็ถ้ามาเองก็โอเคไหนจะพิมปงที่เปิดตัวไปแล้วนะแบ็คขวาคนบ้านเดียวกันกับโค้ชฮอลแลนด์แบ็คซ้ายมีรัตเคอร์เคสจากบอร์นมัธอีก
อืมอืม อืม อืมโอ้โห แล้วผมบอกให้นะว่าฟลอเรนไว้เนี่ยอนาคตไกลไม่ติดไม่ติดหมีแน่นอนเพราะว่าหากคุณไปไล่ดูประวัติเขาตั้งใจเรียนคือเป็นเด็กที่แบบว่า เรียนก็เอาบอลก็ต้องซ้อมคือถึงขนาดที่เคยไปเตะบอลแล้วต้องกลับมาสอบแล้วนะ
ใช่ แล้วมันมีอีกหนึ่งเหตุผลนะครับฟลอเรนเวสชอบใส่เบอร์ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดใส่ตั้งแต่ดาวรุ่งขึ้นมาแล้วก็ย้ายมาเลเวอร์คูเซ่นก็ใส่ยี่สิบเจ็ด
เออ ยี่สิบเจ็ดอ่ะ อืม
ยี่สิบเจ็ดตลอด
อืม
แล้วถ้ามาลิเวอร์พูลใส่เบอร์ยี่สิบเจ็ดสานต่อตำนานโอริกี้
โอ้ยกดดันมหาศาลเลยเนี่ยความกดดันมหาศาลเลยเนี่ยต่อจากโอริกี้เนี่ย
วิ่ กดดันแน่มาใส่เบอร์ยี่สิบเจ็ดโอริกี้ต่อเนี่ย
น่ากลัวจัด
ส่วนหน้าเป้านะครับดาร์วินนูนเยสเอง
อ่า อ่ายังไงยังไงร้านนี้
ก็เหมือนอำลาในอ่าอินสตาแกรมคร่าวๆแล้วนะขอบคุณที่อยู่ที่นี่ขอบคุณแฟนบอลที่ลิเวอร์พูลแล้วก็ผมมีความสุขที่ลิเวอร์พูล
อืม อืม
ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวกับแอตเลติโกมาดริด
อ่า
แล้วก็ที่ไปไปก็แน่นอนไอ้แบ็คขวาที่อ่อนที่สุดในโลกเทรนต์อเล็กซานเดอร์
อืม อืม
อาร์โน
พูดอย่างนี้เสียใจ
ไปลิเวอร์พูลแล้ว
ใจจริงๆอ่ะอกหักเหมือนคน
ใช่
ไปลิเวอร์พูล
อกหักอ่ะ
ใช่จริง
ผมเข้าใจความรู้สึก
ตอนแรกตอนแรกคุยกับจูดบอกเดี๋ยวเจอกันลิเวอร์พูล
อารมณ์เหมือน
ไปเจอกันที่มาดริดอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์เหมือนผมแหละตอนเทนฮากไปผมก็รู้สึกแย่
<laughs> แล้วจริงเหรอจริงเหรออย่างนั้นเลยเหรอแต่ผมผมมารู้ต้องรู้สึกแย่ที่เทนฮากคุณไปอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ของหวานเลยอะ
โอ้ ใช่แฟนบอลทั่ว PremierLeague รู้สึกแย่หมดครับตอนเทนฮากออกจากแมนยูอ่ะเพราะว่ามันคือคนที่สามารถทำให้แบบเราชนะแมนยูได้แบบ
ถ้า
ใช่
ง่ายๆเออไปผมก็เสียใจ
นี่ก็ คร่าวๆของลิเวอร์พูลนะที่ผมเห็นก็ ผู้รักษาประตูก็ปล่อยนะเควินกิเลเฮอร์มือสองให้เบรนท์ฟอร์ดแล้ว
อ่า อ่าไปแล้วอืม
นะแล้วก็ได้มามาดาชูรี่อยู่
มี มีสเปอร์ไหมวัน
ถ้า
มี
นี้
ถ้าได้ถ้าได้
เราเจอรอรออยู่
ถ้าได้ถ้าได้ครบตามนี้นะลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าก็น่ากลัวพอสมควร
อ่า
นะน่าจะป้องกันแชมป์ PremierLeague ให้ได้
ป้องกันแชมป์มันก็ต้องงั้นแหละมันก็ต้องมันก็ต้องเสริมหน่อยทีนี้เดี๋ยวเรามาทีมที่
นะ อ่ะไปกันแชมป์ยูโรป้านะ
แชมป์ยูโรป้ากันบ้างนะครับเป็นก็คือ แชมป์ยูโรป้า ยูโรป้าไม่รู้พูดอะไรอ่ะก็คือเป็นแชมป์
มีเรื่องน่าเศร้าอยู่นะทำเล่นไปเออ
ปลดปลดแล้วเนี่ย
อ่ะรู้เดี๋ยวแต่ว่าก็ก็คือสเปอร์เนี่ยก็บอกก่อนนะว่าคว้าแชมป์แรกในรอบสิบเจ็ดปี
ปวดแล้ว
trophy แรกก็ถือว่าตายตาหลับแล้วผมเองก็ได้เห็นสเปอร์
ดีใจเหรอผมเห็นนั่งอยู่ที่ภูเก็ตอยู่อยู่คนเดียว
โอ้โหตายแล้วนั่งนั่งย้ำปมว่ะ
สมุยวะ
ฮะ ไม่ไม่คือวันวันที่สเปอร์ชิงเนี่ยผมก็ไปพักผ่อนพอดีที่ที่ที่สมุยภูเก็ต
เออ เออสมุย
อ๋อ
ไปสมุยแล้วก็แต่ วันนั้นบอลมาตีสองแต่ผมมาหลับไปตั้งแต่หัวค่ำ
เออเขาโชกไง
ไม่รู้เรื่อง
โชกไวไปหน่อย
โชกไป โชกไปวันนั้นได้งาน โอ จี ไปด้วยนะฮะไปแวะซื้อข้างทางนะแล้วก็โชกไปหลับ
อืม
เรียบร้อย
ตื่นมาอีกทีสเปอร์คว้าแชมป์เอางงเลย
บอลเบิร์นไม่ได้ดู
งงเลย
งงเลยนะครับผมแต่ก็คืออ่ะก็ถือว่าเป็นแชมป์แรกจริงๆผมนอนเพราะผมรู้อยู่แล้วเจอแมนยูยังไงก็แชมป์เพราะว่าปีนี้สเปอร์เจอแมนยูสามครั้งสี่ครั้งเนี่ย
ว้า
เก็บหมดเก็บหมด
ชนะหมดนะฮะโอ้ก็ถือว่าเสียแล้ว เนี่ยเทนฮากออกไปผมเลยบอกให้ผมเสียใจ
อืมแล้วใคร
ก็คว้าแชมป์แรกไปก็เฉลิมฉลองกันไปแล้วแฟนสเปอร์รถหงรถแห่เมืองไทยก็เต็มไปหมดเลยเออแต่ผมไม่ได้ไปแล้วนะแต่ผมมีภาพอยู่
ครับ ก็คุณหลับ
ใช่ นะทีนี้พอคือต้องบอกว่าสเปอร์เนี่ยมันมีข่าวของโค้ช
ครับ
อย่างอังเกปอสเตโตกูนะครับที่มีข่าวมาด้วยคือด้วยความที่เขาอะคว้าแชมป์ยูโรป้าได้ก็จริงฮะแต่หากมาย้อนดูผลงานในใน PremierLeague เนี่ยนี่เป็นฤดูกาลที่สองของเขาเนาะในการคุม โอ้โห
อันดับสิบเจ็ดอ่ะ
จบอันดับสิบเจ็ดอะแพ้ยี่สิบสองจากสามสิบแปดนัดอะ
คือไม่ต้องตัดว่าแต้มห่างอันดับสิบแปดนะแต่คือแต่คุณต้องดูอันดับสิบเจ็ดนี่คือพื้นที่ที่
ไม่ต้องตัดใช่ ถูก
ถ้ามึงสิบแปดคือตกชั้นเลย
คือตั้งแต่ก่อนจะมีเข้าชิงเนี่ยมันมีข่าวแว่วๆออกมาว่าบอร์ดบริหารบอกว่าไม่ว่ายังไงนะครับจะชนะไม่ชนะคว้าแชมป์ได้ไม่ได้เนี่ยก็จะปลดอยู่แล้วนะครับผมอ่าอันนี้คือข่าวแว่วมาก่อนทีนี้ก็คว้าแชมป์ได้ก็ปล่อยให้เฉลิมฉลองกันไปจนเมื่อเนี่ยไม่กี่วันมาเนี้ยนะครับก็มีข่าวใหญ่ออกมาแล้วว่าบอร์ดบริหารตัดสินใจปลดนะฮะอังเกปอสเตโตกูออกจาก
อ๋อ
เฮดโค้ชแล้ว
ครับผม
นะครับผมเพราะเขาเขาเขียนเหตุผลด้วยนะว่าโอเคก็ขอบคุณนะฮะที่ทำให้เหมือนกับว่าสเปอร์เนี่ยคว้าแชมป์แรกในรอบสิบเจ็ดปีได้เอออันนี้ก็ก็คือเหมือนว่าเราก็ยินดีต้อนรับกลับมาในฐานะแบบตำนานเสมอเขาก็ยกให้เป็นตำนานเลยนะแต่นะครับที่ปลดเนี่ยเพราะว่าดูผลงานในลีกอ่ะมันมันไม่ได้จริงๆคือสเปอร์ต้องการ
ครับ
ทำบอลยุโรปผลงานดีด้วยและในลีกอ่ะมันก็ต้องต้องดีไปด้วย
ในลีกมันก็สำคัญ
ใช่คือเขาต้องการแบบไม่ได้ว่าให้มันเน้นถ้วยใดถ้วยหนึ่งแบบนี้นะครับผมเพราะว่าสเปอร์แบบเหมือนเป็นทีมที่แบบ
อืม ครับ
อ่าก็มีสนามสนามใหญ่อยากทะเยอทะยานมากกว่านี้เขาก็เลยปลด อังเก้ไปก็ถือว่าน่าเสียดายเพราะผมชอบสไตล์ฟุตบอลของเขาคือเกมรุกอ่ะ
ผมชอบ ผมชอบบทวิเคราะห์เขามากเลยนะเอ้ยไม่ใช่บทวิเคราะห์บทสัมภาษณ์เขาอะ
สัมภาษณ์จิตวิทยาสูง
เขาบอกว่าผมมักจะคว้าแชมป์ที่สองกับสโมสรทุกสโมสรที่ผมคุม
อืม อ่าแล้วทำได้
แล้วก็หลังเกมเขาก็พูดว่า หนังในบทที่สามหรือซีซั่นที่สามของผมอะ
น่า
ผมจะพร้อมฉายในแบบของผมแล้วมันจะต้องดีกว่าในซีซั่นที่สองเขาจะพูดอย่างนี้
<chuckles> อืม อ่า อ่า
หนังใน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 เรื่องที่เขาเป็นผู้กำกับอะ
chapter ที่สามอ่า
เขาจะกำกับให้มันดีกว่าซีซั่นที่สองโอ้ยคือ
อ่า ก็
มันได้ไปยูฟ่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่ทำให้สเปอร์จากหน้ามือจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยอ่ะผีกลายเป็นคนอ่ะเอาง่ายๆอ่ะเออคือถ้าได้ทั้งไปยูฟ่าจบอันดับสิบเจ็ดนะแต่ได้ไปยูฟ่าถ้าถามว่าได้ไปยูฟ่าได้อะไรได้เงินสปอนเซอร์โอ้โหเป็นหลาย
อ่าฮะ ใช่
ค่า
หลายอย่าง
ละ
ลิขสิทธิ์
เป็นหลายล้านปอนด์อ่ะได้อ่าซื้อตัวนักเตะก็อยากจะมาเพราะว่าได้ไปเล่นบอลยุโรปอย่างเงี้ยนะฮะมันมันมันได้หลายอย่างเนี่ยมันเลยทำให้วันนั้นสเปอร์แมนยูมันคือแบบ
ค่าถ่ายทอดสด
สำคัญนะแต่กลายเป็นว่ามันก็ต้องมีทีมหนึ่งนะที่อกหักไป
ใช่ ใช่ครับ
เออนะครับทีนี้ในมุมมองผมนะผมว่าอังเก้ไปตอนนี้ก็ผมเห็นด้วยนะแต่ว่าผมผมชอบเขาผมชอบสไตล์ฟุตบอลเขาเกมรุกเขาแต่ว่าเกมรับเนี่ยโอ้โห
มันเกมรุกสนุกเกมรับนี่ไม่ไหว
คือคือคือ คือ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
แต่ผม
คือสเปอร์เป็นทีมที่ยิงสมมติว่าเจอคู่แข่งเนี่ย เกมรุกดีจริงฮะคือคือปรัชญาฟุตบอลสเปอร์น่าจะเป็นประมาณว่าเขาเขายิงเราได้เท่าไหร่ไม่ต้องสนส่วนแค่เรายิงได้มากกว่าเขาก็พอ <laughs> น่าจะเป็นน่าจะเป็นประมาณนี้
อืม เหมือนเกมที่เจอลิเวอร์พูลที่แพ้หกสามอย่างเงี้ย
ใช่
คือเกมรุกมึงยิงได้เยอะมันก็โดนเยอะเหมือนกัน
โยนเยอะนะคือผมมองว่าปลดตอนนี้ดีไหมดีเพราะว่าถ้าคือเขามีเวลาพิสูจน์มาแล้วผมว่าสองฤดูกาลเนาะในการทำฟุตบอลลีกอ่ะ
ครับ
แล้วคือไอ้เกมที่แพ้เนี่ยมันก็แพ้ไปเลยนะแพ้แบบแพ้เลยอ่ะไม่มีอะไรมาสู้อ่ะแบบแบบเกมน่าชนะชนะก็แพ้อย่างเงี้ยเออมันมันผมว่ามันถึงเวลาแล้วแล้วตอนเนี้ย
ครับ
อ่าสมมติว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เขาพักเบรกเนาะถ้าคุณจะปลดหรือจะแต่งตั้งโค้ชใหม่เข้ามา
ครับ ผมเข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกพี่คือถ้า ถ้าเปลี่ยนโค้ชตอนนี้แม่งได้เริ่ม
อ่า ใช่
ใช่
ได้ซ้อม
ได้ซื้อตัวได้
เริ่ม
แต่ถ้าเหมือนถ้าให้โอกาสต่อมันจะเหมือนเทนฮาก
ซ้อมได้อะไร อ่าเหมือนเทนฮาก
ใช่
เพราะว่าเทนฮากนี่ได้แชมป์
ก็โมรินเข้ามาต่อ
เอฟ เอ อ่ะแล้วให้เทนฮากอยู่ต่อแล้วไปประมาณเกือบครึ่งแล้วอ่ะแล้ว
อืม
มันมาแบบร้อนๆแล้วอ่ะ
ให้คนอื่นมาต่อมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ก็สเปอร์คงอาจจะเห็นแมนยูโมเดลมาก็เลยไม่อยากซ้ำรอย
ใช่ ต้องผมว่าก็
นะครับก็ก็เลยปลดแม่งตอนนี้ซะแล้วก็ตอนนี้สเปอร์ก็เหมือนกับว่าได้มีข่าวออกมาเนาะคงไม่
ใช่ครับ
อืม
พ้นคนนี้หรอกนะที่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 เล็งไว้นะครับผมก็คืออ่า
โทมัสแฟรงค์
อ่าทางด้านใช่ครับผมเป็นโทมัสแฟรงค์นะครับ
โทมัสแฟรงค์ของเบรนท์ฟอร์ด
เบรนท์ฟอร์ดนะก็ตอนนี้เหมือนมีข่าวว่าตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้แล้วนะฮะเหลือแค่คุยสโมสรโดย อ่าน่าจะมีค่าฉีกสัญญาประมาณสิบล้านสิบล้านปอนด์นะคือโค้ชค่าฉีกสัญญาไม่แพงหรอกนะครับผมแต่ก็โค้ชแฟรงค์ก็เหมือนตกลงแล้วเขาก็อยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับอืม ลอง
ก็ก็ไม่ได้ลังนะทางเบรนท์ฟอร์ดเพราะเบรนท์ฟอร์ดเป็นโค้ชเขาเรียกว่าเป็นทีมที่หาโค้ชแบบ no name อ่ะแต่เข้ามาแล้วอยู่ๆก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อืม
พีคอ่า
เอออยู่ๆก็เก่งขึ้นมาผมว่าไม่มีปัญหา
เป็นโค้ชที่ผมชอบมากๆเป็นรองเจนคอปเลย
อืมอืม อืม
คือสไตล์ของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย
อ่า
เกมรุกดีแต่เกมรับอ่ะ
อืม
มันค่อนข้างแย่ค
อืม
ือสไตล์การเล่นเหมือนลิเวอร์พูลมากแต่คุณภาพนักเตะไม่ได้เท่าลิเวอร์พูลเป็นสไตล์แบบเฮฟวี่เมทัลคล้ายๆเจนคอปเลยนะ
อืม อ่า อืม
คือมันเกมรุกดีแต่เกมรับกับคุณภาพนักเตะมันไม่ได้เท่ากับลิเวอร์พูลเท่านั้นเอง
แล้วแล้วพี่จะมั่นใจว่าเกมรับมันจะดีกว่าอังเก้เนี่ย
โคตรยาก ก็ก็ปีนี้นักเตะสเปอร์มันในนี่ไงมันหายเจ็บ
เจ็บเยอะ
เจ็บเยอะ
มันเจ็บเยอะปีนี้ก็
ใช่
มาหายท้ายฤดูกาล
คงพร้อมหมดทุกตำแหน่งแล้ว
อ่า
แล้วจะดูเลยสเปอร์ว่าถ้าเป็นโทมัสแฟรงค์นะ
อ่า
ผมว่าสไตล์แกดีเนี่ยเนี่ย
แชมป์พรีเมียร์แน่นอนอ่ะเพราะว่าปีนี้แชมป์ยูโรป้าแล้วปีหน้าแชมป์พรีเมียร์
ผมว่าแชมป์ แชมเปี้ยนลีกอาจจะได้เข้ารอบลึกๆจะเป็นแชมป์
อ่า
เอฟ เอ ครับแล้วกันนะ
อ่าก็ได้ก็ได้พี่เอา
พรีเมียร์ไม่ได้หรอกพรีเมียร์ก็ติด
เอฟ เอ ครับเพราะว่าถ้าพี่ได้คาราบาวเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหมือนแมนยูอีกเขาเขาไม่นับอ่ะบางคนเขาไม่นับอ่ะดูทำไงเนี่ย
อืม ถ้วยเล็กเนี่ยเขาไม่เอาแล้ว
<laughs> เอาก็พอโทมัสแฟรงค์มาเนี่ยมันมีทำให้มีนักเตะอีกหนึ่งคน
ติดไม้ติดมืออยู่แล้วเนี่ย
ติดมามาด้วย เรากลับมาที่ข่าว
เอมเบโม
เอ็มเบโม
อ่าตอนแรกอ่ะมีข่าวกับแมนยูแต่พอโทมัสแฟรงค์จะมาสเปอร์เนี่ยกลายเป็นว่าภาษีอยู่ๆก็เอียงมาทางสเปอร์แล้วว่าว่าว่าโทมัสแฟรงค์อยากมาด้วยเพราะว่า
ใช่ อารมณ์เหมือน
เขาเป็น feel แบบนักเตะคู่บุญกันอ่ะคู่คู่ขาคู่เกย์ได้ไหม
ครับ คู่ขาไป
คู่ขา
คู่ขาพอ
คู่ขานะครับเพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนปั้นเป็นคนแบบเอาแบบเอโมจากไหนมา
ครับผม
ก็
ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นมาแทนอีวานโทนี่แล้วก็สานรอต่ออีวานโทนี่ได้แบบ
ใช่มาโทนี่ย้ายไป แล้วปีนี้คือเป็นเดอะแบกแล้ว
ไม่มีอะไรอ่ะ
ครับ
ก็เอนิบาซ่าอีกคนนึงแต่ว่าเอมโมโหดกว่า
เออ ถ้าเอายอนวิซ่าติดมาด้วยทำไงเนี่ยเป็นสามคนเลย
ก็ดีนะผมโอ้โหผมโอเคนะ
เออเอาด้วยนะเพราะว่าสองคนนี้แม่งมีส่วนร่วมประตูกับแอสซิสต์รวมกันอ่ะ
ผมโอเค ใช่
เกินสิบห้าลูกทั้งสองคนเลย
เพราะว่า พูดตรงแต่ผมว่าเอโบโมมีโอกาสมากกว่าเพราะว่าในตำแหน่งตำแหน่งปีกตัวรุกเนี่ยนะครับ ตอนฮึงมินตอนนี้ยังมีเครื่องหมาย question mark อยู่ว่าว่าจะยังไงต่อกัปตันทีม
หมดสัญญาปีหน้าใช่ไหมปีหน้า
ใช่แล้วอายุก็ถามปีหน้าก็สามสามอ่ะสามสามสามสี่อ่ะนะฮะไม่แน่ใจแต่เนี่ยแหละครับตรงนี้มันเลยทำผมเลยว่ามันต้องหาคนมามาแทนแล้วก็ดูแต่ผมคิดว่าโอกาสมาน่าจะสูงสูงมากเพราะว่า
อืม
ถ้าถ้าท่านผมว่าในใจบูโม่โอ้เขาคงคือคือคือทำให้จากเขาไม่ได้เก่งอ่ะ
ครับ
มาเป็นนักเตะหน้าระดับพรีเมียร์ได้อ่ะแล้วถ้ามันไปอยู่ใน
อืม
ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยไปอะไรด้วย
ใช่ถ้าเป็นทีมที่ใหญ่กว่านี้สภาพแวดล้อมดีๆนี้อาจจะไปได้ไกลกว่านี้ผมคิดว่าโอกาส
ใช่ครับ
ผมว่าแรงจูงใจนะเอ็มโมตัดสินใจแต่ผมว่าน่ามีสเปอร์ทั้งตามโค้ชเก่ามาแล้วก็ได้ไปเล่นยูฟ่าคือถ้าไปแมนยูอ่ะมันมันผมมองไม่เห็นภาพนึกออกไหมอาจจะ
ครับ
ใช่
ได้แค่เงินที่มันมากกว่าค่าเหนื่อย
อืม
เออนะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนแมนยูยื่นแสนห้ามั้งสเปอร์ให้แสนสองเออแต่ผมมองว่าถ้าผมว่าคงไม่ได้มองถึงเรื่องเงินขนาดนั้นถ้ามองเรื่องเงินผมว่ามันไปซาอุแล้ว
ใช่
เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวแต่ผมคิดว่าใช่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้มาสเปอร์สูงเลย
มันต่อยอดได้ไกลกว่านั้นอยู่แล้ว